อืม อืม ไม้เดียว วัดเลยนะครับผมส่งมานานไม่ได้ ยังไม่ได้ซูมกล้องวัดก่อนเลย อ่ะนี่ครับเป็นปลาช่อนเป็นล่องห้วยนะครับผมนี่ครับ ล่องห้วยดิบๆเลย ปลาดาบ ช่อนล่องห้วยดำปีเลยครับผม อ่ะนี่ครับ ช่อนล่องห้วย กัดยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมฝากผลงานด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีแดงนะครับผมนี่ครับ ตาสีฟ้านะครับผม โอเคครับสุดยอดมากๆครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม